จากการที่เราได้มีการพัฒนาเมืองมา จนกระทั่ง เกิดความร่มรื่นความสวยงาม จนมีคำถามคำถามหนึ่งว่า สายไฟฟ้า สายสื่อสารที่มันระโยงระยางกันมา ทำอย่างไรที่จะเอาสายฟ้านั้นลงใต้ดินให้ได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราสามารถ นำเอาสายสื่อสารนั้นนะครับโดยการฝังท่อไว้ก่อน ในปี หกสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ทางด้านของการไฟฟ้าภูมิภาค ก็ได้เข้ามาดำเนินการในเรื่องของการนำเอาสายฟ้า ลงใต้ดิน เพราะสองเรื่องนี้ คนละเรื่องเดียวกัน สายสื่อสารนั้นต้องมีท่อ ที่ฝังอยู่ใต้ดินนั้นแยกต่างหาก จากสายไฟฟ้าที่ลงใต้ดิน ในปี หกสิบสาม สองห้าหกสาม นั้น สายสื่อสารนั้นลงใต้ดินเรียบร้อย แต่ว่าสายก็ยังไม่ลงไม่ร้อยสายลงใต้ดิน ในปี หกสาม ต่อ หกสี่ การไฟฟ้าก็ได้ดำเนินการโครงการแรก ก็คือจากแยกจวนผู้ว่าราชการจังหวัดไปจนทั้งถึงด่านศุลกากรเป็นโครงการแรก ก็คือนำเอาสายฟ้านั้นลงใต้ดิน เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก นั้น สายสื่อสาร และก็เสาไฟฟ้านั้นก็พร้อมที่จะลงใต้ดิน ผมจำได้ว่าวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็บริเวณตรงนี้ครับ การไฟฟ้า ก็ได้นำรถมาย้ายเสาไฟฟ้าที่ปักอยู่ ลงใต้ดินนะครับแล้วก็มาเสร็จในต้นปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีนี้เมื่อลงไปแล้ว สายสื่อสารนั้นก็พร้อมที่จะนำสายสื่อสารที่ ห้อยอยู่ตามเสาไฟฟ้านั้นลงใต้ดินทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเสา ไฟฟ้านั้น ย้ายออกไปหมดแล้ว ความสวยงามก็เกิดขึ้น ทีนี้สิ่งที่เรา ทำไว้นั้นก็คือเสาช้างเนี่ยครับ ที่เรากะไว้ว่าวันหนึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้าสายฟ้าลงใต้ดินเมื่อไหร่ เสาช้างตรงนี้ก็จะเป็นเสาที่ให้ความสว่างบนถนนสายอุตรกิจที่นี่ โดยบอกว่าเมื่อลงใต้ดินหมดแล้ว ช้างที่อยู่บนเสานั้นก็จะมีต่อสเตนเลสขึ้นไปเป็นฐานขึ้นไปสูงประมาณสองเมตรห้าสิบ แล้วก็นำช้างนี้ขึ้นไปอยู่บนแล้วก็จะมีแสงสว่างจะเป็น แอล อี ดี ก็ได้หรือจะเป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้แล้วแต่ ยกตัวอย่างครับอย่างเสาตัวนี้ครับ จากฐานข้างล่าง ขึ้นไปถึงข้างบนก็จะมีช้างอยู่ข้างบน ถ้าเราต่อขึ้นไปประมาณสองเมตรห้าสิบ ใช้เป็นเสาสเตนเลสสี่เสาขึ้นไปแล้วก็ใส่ลวดลายให้สวยงามแล้วก็ย้ายช้างขึ้นไปข้างบน แล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี ก็ได้หรือโซลาร์เซลล์ก็ได้ มันจะสวยงามมากกว่าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันครับ แต่ว่ามาจู่ๆครับผมก็แปลกใจว่า จากสิ่งที่เรามีอยู่ครับมันไม่รกตาแล้วไม่มีเสาแล้วแต่วันหนึ่งเนี่ย มันดันมีเสาที่แสงสว่างเป็นเสาเหล็กขึ้นมาอีก ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า เมื่อเราเอาเสาออกไปหมดแล้วเหตุไฉนจึงเอาเสาเนี่ยครับมาทดแทนเสาเดิมที่ออกไป ก็กลายเป็นว่า เราไม่ได้เอาเสานะออกไปแต่เอาเสาเก่าออกเอาเสาใหม่เข้ามา อันนี้ถ้าเป็นผมนะ ผมทำแบบนั้นนะครับว่าใช้เสาช้างให้เป็นประโยชน์นี่คือความสวยงามของเมืองต้องขอบคุณนะครับ ที่ได้ทาสีให้ใหม่เพิ่มสีสันให้เห็นชัดเจนขึ้นสอดคล้องกับที่หน้า สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกระบี่ แต่มีหลายคนที่เขาเป็นช่างภาพเขาเป็นคนที่ชอบบันทึก นะครับความสวยงามของเมืองเขาถามผมนะครับ ว่าจู่ๆทำไมมันมีเสาอย่างนี้เกิดมาอีก แล้วมันดูแล้วนี่ไม่สวยงามครับ ก็บอกว่าเอาออกไปได้ไหม ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะต้องแล้วแต่ผู้บริหารชุดใหม่อนาคตที่เขาจะมาแล้วก็มาดำเนินการอย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องของ ผู้บริหารชุดใหม่นะครับ